ขึ้นชื่อว่าพ่อ ขึ้นชื่อ ว่าแม่ ถึงยากแท้เป็นผู้รับกรรม แม่เลี้ยงลูกมา ในตั้งดำดำเช้ายัน ค่ำแม่ก็พรำดูแล ลูกร้องไห้ แม่ใจนอกจะขาดโอสาย ตวาด หัว ของแม่ ลูกร้องจ้าแม่ก็ช้าช้าแต่ หัวนม เป็นแผล ยังอุตส่าห์ที่กิน ลูกกัดเรน เน้นหัวนม แล้วแม่ก็แสบแปรปม แม่ปวดนม แทบดิ้น ลูกปรารถนา แม่ยังอุตส่าห์กินน้ำตาแม่ ริ คนเลือดในสวง ลูกสิบคนละแม่ก็ทน เรียงได้ ยากจนเห็นใจ ผู้ไร น้องไม่ห่วง ลูกนี้เรือนไปแม่ ก็ไม่ เคยทวงพระคุณใหญ่ หลวง ที่แม่ เรียงมา ถ้าเป็นลูกชายแล้วแม่จะไม่ ที่บวชที่ภาคเพียรเรียนสวด รักศาสนา รู้รักปักมั่นกตัญญุตา ผม กา ซา เห็นค่าน้ำนมถ้าเป็นลูกสาวแล้วแม่จะกล่าวจัดการ ที่เป็นแม่บาท หลักฐานเหมาะสม เรือนสามนะสี่ประเพณี นั้นนิยม แม่รักออบล้อม ที่ความอะไร แต่ลูก โดยมาก ขาดหลักไม่แล มักดูหมิ่น พ่อแม่ รวนแปรเปลี่ยนไป โอ้ลูกสิบคนไม่ยากจนยังเลี้ยงได้ ลูกมีเรือนไป กลับไม่เลี้ยงแก ลูกชายบางคน กุศลเก่าช่วย ไปได้เมียรวย รูปสวยสาวแซ่ หาแม่เข้าไปให้สะพาย รังแก หลงเมียลืมแม่กลับเข้าข้างเมีย ลูกสาวบางคน กุศลเก่าดีไปได้ ผัวมั่งมี เป็นเท่าแก่เนี้ย ใช้แม่ จนเมื่อย ปนเหนื่อยปนเพลียลูกนิสัยเสีย ด่าแม่ยับเยิน เป็นฟังฉันแร่เรื่องแม่ เรื่องพ่อถูกใจ แล้วละก็ ควรสรรเสริญ มิได้เท้าแดงอย่าไปตะแคง เท้าเดิน ดวงแก้ว ร้องแรงให้ฟัง แต่พอพลาดพลัน มิได้ ล่วงเกิน ใคร เลย สวรรค์ สวรรค์ไม่เมตตา ยังไม่ปราณี
ฟังฟัง ทุกคนฟังตอนนี้ราชโอรส
ส่งลูกคืนข้า
มาแล้วเคลียร์พื้นที่
อย่างไร เสียงใคร ช่วยพระคุณ คุณพระคุณเจ้า
เชิญเสด็จพระยา
ช่วยคุ้มครอง ฮะ
ก้าวก็มองว่ามัน มันจะอาจจะลกไปมั่งนะพะยะค่ะ
เจ้าเลย
พระองค์ท่านก็ต้องระวังตัวสักนิดอ่ะ
วันนี้บ่าวไพร่หายกันไปหมด
ไหน
พะยะค่ะ
อย่างไรก็แล้วแต่ ความเรียบร้อยนั้นยกให้เป็นที่หนึ่งสำหรับเจ้า
ไม่ต้องกลัวไอ้เรื่องเรียบร้อยผมเต็มที่ป่ะ
เดี๋ยวเราเดินทางต่อ
เสด็จต่อเถอะพะยะค่ะ
ไปสืบเสาะว่าใคร
เออ
คือเลตยา
เดี๋ยวแหมพระองค์ต้องใจเย็นกันสัก
ลูกแม่
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
พระองค์
บังอาจลูกแม่
คุณคุณป้าคนนี้เหลือเกินกู นึกไม่ออกว่าเจอที่ไหน
ลูก
บ้าหรือยังไง
ฉันต้องตะลึงตาแล จับจ้อง อยู่แต่ พระพัก
ออกไปนะ
หาเรื่องอย่าไป
โอ้ย
ไปผลักมากๆเดี๋ยวเป็นเอามา
วันนี้วันแม่
รู้แล้ว
ฉันไม่อยากทำร้ายใคร
อย่า
สตรีเพศเยี่ยงเจ้านั้นออกไป
ผลักมากๆเดี๋ยวเป็นอัมพาตนะเนี่ย เหลือคนเดียวแล้วลิเก
อย่าทำแม่แรงลูก
ทำไมฮะ
ดูอายุแม่มั่งลูก
ใครเป็นลูกใครเป็นแม่
รุ่นนี้
หน้าตาเหมือนกันเหลือเกิน
คุณคุณหน้าที่ไหนวะกู
ออกไปนะ
ฉันต้องตะลึงตาแล จับจ้อง อยู่แต่ พระพักตร์
ใจเย็นพระยาค่ะพระองค์
พระโอรส
บาปกรรมนะเนี่ย
ช่างน่ารัก
หยุด
รูปร่างสำรวยสวยสิ้น ทั้งพระนราชก็พาดพุด
รำคาญนัก
คุณหน้านี่
งามประดุจ ดวงจันทร์
นึกไม่ออก
ทั้งพระขนง ก็กองกัน ไม่ผิด กับคันสอนศิล เนตรดำสนิท คู่นี้ ไม่ผิด พระพี่ รามิน
ออกไป
ป้าป้าใจเย็นๆนะป้า
อย่ามายั่วฉัน
หน้าที่ไหนก็ได้นึกไม่ออก ออกตั้งแต่ฉากแรกยังนึกเขาไม่ออก มึงเคย ใช่หรือเปล่าวะเนี่ย
วันนี้นะเหรือ คือ ดวงแก้ว ทูลไทยมองแล้ว แก่แก่
อ้าวพูดอย่างนี้ เดี๋ยวก็โดนตบจนได้
แก่คำเดียวจะไม่เคืองเลยเสือกบอกแก่แก่
ทำไมฮะ
ดูสิ ถ้าว่าแก่แล้วแม่ไม่โกรธถ้าแก่แก่แล้วก็ไอ้นั่นแล้ว
เออ รุ่นนี้ยังมาแก้เก่ง
พูดไม่เพราะ
ทูนึกว่าสาว สวยแซ่ ยืนใกล้ คนแก่เหม็นกลิ่น
ไปว่าเขา
เสมือนพระเก่า
ว่าเคยเห็นหน้าที่ไหนวะกู
เก็บเข้ากลุ อย่าปล่อยอายุ ยืนยาว รู้ว่าแก่
แก่อีกแล้ว
ฮะ
อย่าคำนี้แรงอย่าไปเล่นกับดวงแก้วคำนี้
ทำไม
รู้ไหม
แรง
ว่าแก แย่ไปกว่าเก่า
เอา
ความสวยความสาวหมดสิ้น นางเรตยา ยวนยั่ว หน้ามืดตามัว มาเราเหลือ มาจับไม้ จับมือ
นึกไม่ออกเว้ย
มาเราหรือ เล่นลิ้น ว่าเราคือลูกโลกนารายณ์ เราไม่มีใคร เป็นพ่อ อย่ามาพูดจา ลวงล้อ นางคนหัวมอง มาหมิน อีก้อนสะเก็ด เศษผง สมควร ตกที่ดง กลางดิน
ใจเย็นเถอะพี่ค่ะ
ไปนะ อย่ามายั่วฉัน สวยแต่เช้าเชียว
ใจเย็นด้วย คุณหน้าที่ไหนวะกู
เมื่อกระแสสุรเสียงแทบแตกเป็นเสียงประสาท ได้ฟังโอด โอรสราชใหญ่จึงบังอาจดูหมิ่น พระพัก ก็แจ่มเจอจ้า
ทำไมกันวะ
แต่มีวาจาทุยส่ง ว่าเราเป็นสะเก็ดเศษพง มาพูดส่ง แล้วสิ้น หรือถือวันเนื้อไปด้วยอำนาจ
เฮ้ย
จึงปล่อยพลาดปล่อยปล่อย
เอ้ยใจเย็นพี่ยะ ไม่น่าออกด้วยนะกู
ไอ้เด็กถอยพูดทางหาก มันน่าจะลากดึงลิ้น หน้ามึงเป็นใหญ่
โอ้โหย
เฮ้ย เดี๋ยวหน้าคุณและหมด
นี่
อุตส่าห์ทำมาเป็นแสน
ไม่ว่า แสนแสนไหนแสนสาหัสเลย เออ ดึงปากห้อยเลยอ๋อ พยาค่ะข้าหม่อมลืม
หน้ามึงเป็นใหญ่ แต่ใจเหมือนยักษ์ไม่ผิดสุนัขตีนิน
ปากดีนึง เจ้ารู้ไหม คนแรก และก็คนเดียว ที่กล้า ว่าข้าต่อหน้าไพร่ทุกคน เป็นใครมาจากไหนวะ จึงกล้าบังอาจ ปะทะด้วยคารมข้าพเจ้า
ใจเย็นนะพี่ยา
หม่อมฉันต้องขออภัยด้วยเพคะ อีแก่คนนี้ มันคงไม่ได้อยู่ในสายตาของพระองค์ หม่อมฉันไม่รู้นี่เพคะ เท่าที่เคยรู้เคยเห็น เคยได้ยินมา ไม่ว่าจะเป็นราชบุตรแผ่นดินใด ที่จะเสด็จราชดำเนินไปทางไหน ก็ต้องการให้ผู้คนมาเฝ้าหมอบ
มาอะไรได้
ชมบุญบารมี แต่ผิดแปลกกับพระองค์ ซึ่งไม่ชอบให้ใครมาพบปะเจอเจอ สงสัย หม่อมฉันจะเดาผิด พระองค์ คงจะชอบแต่ประเภท ที่มีสี่ขา แล้วก็มีหางกระดิกให้เท่านั้น
ไอ้หมื่น
ป่าสุดยอดเลยครับ
แม่นางเปรียบไปว่าข้าพเจ้านั้น เหมือนประเภทสี่ขา
พะยะค่ะ
ที่มีหางกระดิก
ใช่พะยะค่ะ
แมวใช่ไหมวะ
แมวที่ไหนแล้วมันหมา รู้ปะเนี่ย
นี่นางว่าเราเป็นหมาเหรอ
โง่ไม่น่าเป็นเจ้า
เปล่าไหมคะ
แล้วไป ในเมื่อไม่ว่าแล้วไง
ได้โปรดเถอะ เรียกว่าเมตตา เรียกว่าให้ทานกับหม่อมฉัน ที่มาขวางหน้าราชบุตรเขาไว้ มีต้องการแก้แหวนเงินทอง สิ่งที่หม่อมฉันปรารถนาในเวลานี้
ต้องการอะไร
ลักษณะสง่างามเหลือเกิน
แม่เคยเห็นหน้าป้าคนนี้ที่ไหน
หม่อมฉันอยากทราบ ว่าพระองค์นามใด และเป็นราชบุตรแผ่นดินใดกัน เมื่อหม่อมฉันทราบแล้ว หม่อมฉันก็จะหลีกทางไปให้พ้นสายตา ไม่อยู่เป็นเสนียดตาเสนียดใจ ให้พระองค์ ต้องเกะกะ ลูกตาลงไปค่ะ
นี่เจ้าพูดเองนะ
นี่ก็บอก บอกหม่อมฉันเอาบุญเถอะเพคะ
ในฐานะที่ เป็นเพศแม่วันนี้วันแม่จะบอกให้เพื่อเป็นทาน
เออ
จะได้ไซหน้าไปซะ ข้าพเจ้านามว่าพระราชบุตรนินทรา เป็นพระราชบุตรแห่งพม่าเหนือ เป็นรัชทายาทคงเดียว ของพ่อท่านโลกนารายณ์
ป้ารู้จักมั้งเปล่าวะเนี่ย ตกใจเหมือนคนจะรู้จักเนี่ย
รู้แล้วก็ไปซะ
ทุย
อ้าว
ถ้ากูรู้ตั้งแต่วินาทีแรกว่าไอ้บุรุษที่ยืนเด่นเป็นสง่าตรงหน้ากูนี้ มึงคือสายเลือด ของไอ้โลกนารายณ์ไอ้จอรปล้นแผ่นดิน
น่ะกูกะ
กูจะไม่คุกเข่าและก้มหัวให้
ใช่แล้วเป๊ะเลย
จุดนะ ไอ้มัน
เป๊ะยังพะยะค่ะ
แม่นางทอยคนนี้ว่ากูนั้น เป็นลูกของไอ้พวกโจรปล้นแผ่นดิน
พะยะค่ะ
มันคืออะไรวะ
พระองค์ไม่รู้จริงๆเหรอไอ้โจรปล้นแผ่นดินคืออะไร
ถ้ากูรู้กูจะถามมึงเหรอ
โจรปล้นแผ่นดินก็ไม่ใช่อะไรหรอกพะยะคือคนเขาขายที่ดินเราแซะมาหน่อยหนึ่งนั่นแหละเขาเรียกว่าโจรปล้นแผ่นดินพะยะค่ะ เหมือนจะเข้าใจนะ
ใช่ไหม
คงจะใช่อะพะยะ
วันนี้ขาดอะไรไปอย่างรู้ไหม
ขาดอะไรพะยะค่ะอุ้ย โอ้ยตบดังซิมเลย
แปะ
พระองค์เขาแก่แล้วนะพระองค์อย่าไปยุ่งกับเขาเลยพะยะค่ะ
ช่วยบอกให้ข้าพเจ้าได้กระจ่างเถิด คำว่าโจรปล้นแผ่นดินนั้นหมายความว่าอะไรกัน
ไอ้พวกกะโหลกหนาปัญญานิ่มสมองหมาปัญญาควาย
ถูกต้องครับ
จะบอกให้รู้ก็ได้ คำว่าโจรปล้นแผ่นดิน มันก็คือพ่อมึงไอ้โลกนารายณ์ไง ไอ้กษัตริย์บ้ากามแห่งพม่าใต้ แผ่นดินพม่าเหนือ อยู่กันอย่างสงบร่มเย็น ผลสุดท้าย ไอ้คนชั่ว ไอ้โรคนารายณ์ มันเหยียบย่างเข้ามาในแผ่นดินพม่าเหนือ
ใช่แล้ว
จึงทำให้แผ่นดินต้องลุกเป็นไฟ ผัวเมียต้องพลัดพรากจากกัน ลูกต้องจากอกแม่อกพ่อ และยึดเอาอำนาจ เป็นเจ้าของพม่าเหนืออย่างหน้าด้าน นี่แหละนะ เขาเรียกว่าลูกไม้เนี่ยหล่นไม่ไกลต้น พอพ่อมึงชั่ว พ่อมึงแล้ว
ใช่
แล้วมึงเป็นลูกมันจะดีได้ยังไงมันก็ต้องชั่ว ต้องแล้วเหมือนพ่อมึง
ทำไมไพร่อย่างมึงน่ะ ถึงรู้ดีนักหนา ว่ากูนั้นเป็นลูกของโจรพ่อแผ่นดิน อันท่าแท้มึงคือใครกันวะ
อยากรู้ใช่ไหม
เออ
จะแนะนำ
นี่
กูนี่โวย
บอกไปเลย
นอสอ
โอ้ยรุ่นนี้นอสอด้วย
มึงฟังให้หมดก่อน
นึกว่ารุ่นนี้ยังนอสอ ยังไงอะ
นอสอเนี่ยเขาแปลว่านางสาว
ใช่พี่อะ
แต่ข้าไม่ใช่
เออ
ในนามข้า เรตยา รู้จักไหม
ใช่แล้วใช่เลย
เรตยา
แต่ดู
ใช่ นึกตั้งนาน จำกูได้ป่ะเนี่ย
ไอ้หมื่น
พี่ยะค่ะ
ใช่เรตยาคนนี้ไหม ซึ่งเป็นเมียของไอ้รามินทอน
ถูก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 ต้องพี่ยะค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่พี่ยะค่ะ
เดตยา
คนในโลกเนี้ย มีชื่อเหมือนกันเยอะแยะไปมึงข้องใจอะไร
ใช่
กูชื่อเรตยา และมึงข้องใจใช่ไหม
ใช่
อยากถามอะไรถามมา วันนี้วันแม่กูอนุโลมกูจะบอก
ตอบไปหมด
เจ้ารู้ไหม รามินทรนั่นคือใคร เดี๋ยวขอโทษที
โทษอะไร
เมื่อกี้ยังบอกว่าเป็นนสอยู่
ใช่
สงสัยว่ายังไม่มีสามี คงจะไม่รู้จักรามินทรหรอกถามซิว่านางมีผัวหรือยัง
ไม่น่าถามก็คำอื่นเยอะแยะไปถาม
แหม
เออ
ก็บอกเป็นนางสาวนี่
ดูสิ ถามว่ามีผัวหรือยัง
จะ
ประทานโทษเถอะค่ะ
ทำไมอะ
สวยๆอย่างนี้จะรอดเหรอ
รุ่นนี้คนรุ่นนี้ไม่มี
มึงถามนางเร็ว
มันจะดีเหรอพี่จ๊ะ
ถามสิถ้ายังไม่มี
ทำไม
สเปคนี้กูชอบ
แหม ไอ้นี่เอาทุกรุ่นเหมือนกันนะเนี่ย เออเว้นเว้นกันมั่งดูเฮ้ย กูยังไม่เคยได้ใครเลย <laughs> นี่
ไม่เจียมตัวรูปร่างไม่ดีและเสือกปากไม่ดีอีก
ถาม ไหนรูปร่างไม่ดีอย่าดูรูปร่างนี่ดูใบหน้านี่นี่มีผัวหรือยังครับ มีบ้าง
ไม่รู้เหรอ
ก็
ไม่เคยรู้จักหรือไง
ก็เห็นอวบๆอย่างเงี้ย
จะบอกให้ เรตยาคนนี้ หัวของกู ก็คือรามินทร
นั่นกูกะแล้ว
เจ้าของแผ่นดินพม่าเหนือที่พ่อมึงโกงเอาไปไงล่ะ
ใช่แล้วเป๊ะเลย แหม
มึงไม่ต้องคิดนาน
ไอ้บ้านเอาดาบมา
ไม่ยังไงบงจะทำอะไรอ่ะ
อีเลตยา ในที่สุด ฟ้าก็ส่งให้เจ้ากับเราได้มาพบกัน จุดประสงค์ข้าต้องการฆ่าอีเรตยากับไอ้รามิทัน วันนี้ข้าคงไม่ฆ่าผิดตัวแน่ชีวิตของมึงกูขอเถอะวะ
เฮ้ยพงอย่า หนีไปป้า
แม่ไม่เคยฆ่าใคร
กูขอเถอะวะ
หนีไปเออหลบไปดิ ตายแล้ว
เจ้ามีปีกเจ้ากระบินหนีข้าไม่พ้นดอก
พง
อีเรตยา
เฮ้ย วันแม่นะเฮ้ย เฮ้ยพงหนีไปป้า
มึงดักดังไว้ให้นางหนีไป
ป้าป้า ป้าระวังตัวนะป้า
เฮ้ย
เฮ้ย
ไป
ไปดาบ
ไป
น่า
ลูก ลูกแม่ เธอ
ปล่อยฉัน
ใช่แล้วใช่ใช่ ดวงใจ แม่ มินทรา
เฮ้ยบอกไม่ได้
จะพูดอะไร พี่ไม่เข้าใจ
ฟังป้าเขามั่งนะราชรส
โท ปานแดง แม่แท้แม่ขอโทษ ปานแดง ปานแดงที่มือของลูก ใช่แล้วลูกแม่ มินทรา
ใช่เหรอป้า
ลูก
ผมกะแล้ว
เราเรียก เราเป็นลูกแม่หา โกรธนะ
โอ้โหดีใจพ่อ ลูกกับแม่เจอกัน
พระคุณของแม่
นั่งสรด มินทรา พาเข้า ใจ
กอดกอดแม่ไว้ลูกกอดแม่ เออพ่อลูกแม่เจอนี่ขาดพ่อไปอีกคนนะเนี่ย รักว่าเออซึ้ง เริ่มจะเข้าใจชีวิตแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก่อน ปานแดง จะบอกว่าเจ้าคือแม่ จริงหรือ จริงอย่างที่
มินทรา
ที่พูดมาใช่ไหม
ฟังนะลูก สิบแปดปีที่แม่รอคอย สวรรค์ สวรรค์ส่งลูกมาคืนข้าแล้ว มินทรา ฟังนะลูก
มินทรา
จะเป็นลูกของแม่จริงๆ
อย่าลืมสัญญาที่เจ้าให้ไว้กับพ่อนะ
พวก
แก้แค้นให้พ่อด้วย
แม่
ใคร
ข้าอิเรตยา และไอรามินทอน แก้แค้นให้พ่อด้วย มินทรา
ไอ้นี่เนี่ย
พ่อ ไอ้
เอาเลย ทำไมอะ
มินทรา
นั่นคือข้ออ้าง
หมดตัวแล้ว
อย่า
อี
เสือกเอา
ลูก
เรตยา แม่ข้าสิ้น เจ้าอย่าอุปมาว่าเจ้านั้นคือแม่เลย พ่อเราอะไรเตือนให้ข้าอยู่ได้รู้อยู่ล่ำไป
ไม่
ว่าเจ้าไม่ใช่แม่เจ้าคือศัตรู
ป้า
ไม่เป็นแม่ของลูกจริงๆมินทรา
เจ้าไม่ใช่ เพราะฉะนั้น
อย่าทำแม่
วันนี้ข้าจะฆ่าเจ้าสิ้น เรตยา
อย่า
ไอตัวนั้นตายหาซะแล้วเสือกเอาเสียงมาอีก
มินทรา
จะจะหนีเลย
เออ หนีไปป้าหนีไป
จะจะหนีเจ้าไม่ใช่แม่
กลัวแล้ว
เราไม่ใช่ลูกเจ้า
ระวังโอ้ หนีไปป้า
กลัวแล้วลูก
ไอ้ลูกเนรคุณ
จะจะหนีเลย
เอ้ย หนีไปเลยป้า
เออ
รีบเดินเข้าหน่อยน้อง ฝนใกล้ตกแล้วเดี๋ยวจะขายของไม่อ้าย
ไม่ต้องกลัววันนี้ฉันกะขายให้เรียบอยู่แล้ว
จริงหรือเปล่า
จริงปะ
อืม
เอ๊ะ เราลองไปตั้งตรงนู้นดีกว่าไหม
แล้วแต่แล้วแต่เลยเลือกทำเลเอาเลย
เฮ้ย เออเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยระวัง
มึงอยากเข้ามา
เฮ้ย
ระวัง
มึงอยากเข้ามานะมึง
เฮ้ยใครวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยใครวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
มึงอยากเข้ามา
ไอ้เมื่อไปไป
เข้ามาตัวประกันตายนะมึง
เอากูไปทำอะไรไปไปหนีไปหนีไป
อุ้ยคนเมืองนี้เลี้ยงหมาด้วย
เออ หมาหาจะหรอกพี่โพ โอ้ยตามไปอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ย ทำไมพี่สุรินยอไม่กลับมาสักทีเนี่ย
ปล่อยได้ยังไงบอกแล้วผู้ชายออกนอกบ้านเดี๋ยวก็เจอคนอื่นซะเขาก็ลืมเราน่าจะตามไปด้วย
ไปตั้งหลายชั่วโมงแล้ว โถพี่ เขาเป็นเมนจกองอะสิไม่ให้ไปอะเราจะทำยังไงล่ะเราเป็นน้องเราก็ต้องเชื่อฟังใช่ไหม
แอบตามไปไหมพี่ไม่รู้หรอกว้าย
นะ มาแล้ว
มาก็ไม่
นั่งบ่นอะไรเนี่ยแล้วป่านนี้ทำไมสุรินยอยังไม่กลับมาสักที
นั่นน่ะสิ มายุเล่น่ะเป็นห่วงใจจะขาดอยู่แล้วนะจ๊ะ
ตะวันก็ใกล้จะตกดินแล้ว
เฮ้ย
ทำไมสุรินยอยังไม่มาสักที พี่เป็นห่วงน้องซะแล้วสิ
ก็น่าจะมาได้แล้วป่านนี้แล้วว่าใช่ไหม
รออีกสักพัก ถ้าเกิดไม่กลับมาจริงๆแล้วก็เราค่อยออกไปตามกัน
จ๋าใครมาเรียกจ๋า
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้เรียกเลย
ได้กลิ่นผู้ชาย
ยังไม่มีใครมาเลย
เออ มีใครอยู่ข้างในบ้างครับ
อุ๊ย
เห็นไหมล่ะมีเสียงคนเรียกด้วย
เสียงคนเรียกเราไปดูสิ
นะ
อุ๊ยอุ๊ยตายแล้วจะจำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้สาวให้ผมหน้ามา ฮะขอเชิญค่ะ
มีใครอยู่ข้างในบ้างไหม
มีกันเยอะเลยไปไหนมาเหรอ
เออ ฉันเดินทางมาไกลอ่ะแล้วก็เหนื่อยอยากจะขอน้ำกินสักขันหนึ่ง
อุ้ยเข้ามาคุยข้างในเลยก็ได้มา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 อ๋อ ผู้ชายมาผู้ชายมา
ฮะ
เห็นไม่ได้ใช่นะ ทำเป็นอะไรตกใจอะไร
ก็เรียกเขาเข้ามาในบ้านทำไมละคนแปลกหน้าเนี่ย
พี่ไม่ได้เรียกเขานู่น
เออเรียกเขาทำไมลูก
เผื่อจะได้มั่ง
อือหือ
ขอโทษนะครับ คุณเป็นใครกัน มาขอน้ำกินแล้วก็รูปดูรูปพรรณสันฐานการแต่งตัวแล้วคงไม่ใช่คนแถวบ้านผมแน่นอน
อ๋อ ไม่ใช่หรอกพอดีฉันเดินทางมาไกลอ่ะแล้วก็ ไม่ได้กินน้ำหิวพอเดินผ่านมาเห็นกระท่อมก็เลยก็เลยแวะเข้ามา
อ๋อต้องการจะขอน้ำกินเอางี้ไปเอาน้ำมา นั่งคุยกันก่อนครับพี่นั่งคุยกันก่อน
คนเราเนี่ยคนไทยเหมือนกันใช่ไหมพี่เราก็ต้องมีน้ำใจต่อกันเขาอุตส่าห์พัด
การมีน้ำใจ นั่งก่อนครับ
เร็วเร็วเร็วมาตามไปแล้ว
หลงมาแบบเนี้ย
มาตามมาแล้ว ทางนี้ครับทางนี้ครับเฮ้ยคนที่ไหนเลี้ยงหมาตามมาด้วย
อ้าว
สุรินยอ
พี่
โอ้
อ้าว
อะไรเนี่ย
คือ
แล้วไปพาใครมาเนี่ย
เฮ้ย นี่อะไรเนี่ยพี่สุรินยอ
อ่ะ
ไหนว่าไปหางานทำไปธุระธุระอะไรเนี่ยทำไมสาวๆไม่มีอะไรยังไงฮะไปเอาเมียแก่มาเนี่ย
คือ
ทำไมทำอย่างนี้
อะ
ว่าฉันอยู่นี่ไม่พาผู้หญิงใหม่มาได้ยังไงฉันไม่ยอมไม่ยอม
ไ
ฟังก่อนฟังก่อน
นี่ นี่แฟนฉันแฟนฉัน ไม่ใช่
จะทำยังไงได้แล้วก็มันสเปคพี่
ตายแล้ว เอ๊ะ
อะ
พูดคำอื่นกันไม่เป็นเลยหรือไง ฮะ
นี่ ฟังก่อนฟังก่อน คนที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่แฟนไม่ใช่อะไรพี่เลย
เออไม่ใช่เมียเขา
แล้วใครล่ะ
แต่พี่ช่วยเหลือเขามา
ว้ายไม่จับด้วยจับด้วย
เออ
ทำไมพูดกับเมียอย่างนั้นล่ะผัวจ๋า
เอา เอา
ไปใหญ่แล้ว
พลอยลมฝนไป
ยังไงมายุเรศ
ตายแล้ว
แย่งมายุเล่ไปเฉยเลยอวบอึมกว่าด้วย
เดี๋ยวใจเย็นๆ
สงสัยคืนนี้ จะได้ดวงแก้วเป็นเมียแน่ๆล่ะ
โอ้โห ไอ้ลูกทรพี
นี่อะไรเนี่ย
ฮะ
คิดจะเล่นหิ้งเหรอ
เดี๋ยว
ดวงแก้วเนี่ยเขาอยู่บนหิ้งแล้วนะ
เนี่ยเนี่ยหยุด
ไม่เป็นไรจ้าเดี๋ยวมายุเล่พากินน้ำโอ่งเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รู้จักกันด้วยเหรอเนี่ย
นุ่นน่ะมันรุ่นเด็ก เปิดโอกาสที่เด็กน่ะมันมีผัวดีๆกันมั่ง
โอ้โห มันจะได้มีชีวิตชีวา
ปากรณ์น่ะมันหนีดวงแก้วไม่พ้นหรอก
เออจ้าใช่จ้าขนาดอยู่ถึงนี่ยังมาเล่นเลย ไม่มาก็ไม่ได้เดี๋ยวดวงแก้วเล่นงานเอา
ก็ใช่นะสิ นี่ เจ้าพี่ เจ้าพี่รามินทร์ใช่ไหมเนี่ย
นี่
จำจำเลได้ไหม
นี่ นี่น้องน้องเร
น้องเลโธ่พี่ทอน
โอ้โห
ทอนจ้ะทอนจ้ะ
เดี๋ยวก่อน
น้องเรตยา แล้วนี่
นี่ เจ๊ นี่อะไรกันเนี่ย